สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์ค่ะเราพบกันเช่นเคยทุกๆวันพฤหัสนะคะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็พยายามหาทางออกโดยการยุติปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นรวมทั้งมีการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือว่าชาวมุสลิม แต่หากเราลองย้อนเหตุการณ์กลับไปนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์การปล้นปืนที่กองพันพัฒนาค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้นะคะมียอดผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าพัน คนส่วนเรื่องของตัวเลขผู้บาดเจ็บนับไม่ถ้วนค่ะซึ่งเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการประชุมผู้นำศาสนาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อเป็นการหาทางออกและยุติความรุนแรงเรื่องที่เราพูดคุยกันค่ะก็โดยเฉพาะนะคะกลุ่มของพระสงฆ์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ภาคใต้นี่ก็มีวัดไทยอยู่ประมาณสองร้อยกว่าวัดแล้วก็มีพระสงฆ์อยู่ประมาณ หนึ่งพัน รูปค่ะได้มีการพูดคุยกันและนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่สังคมไทยหรือว่าสื่อต่างๆไม่ค่อยจะมีการนำเสนอสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่กิจวัตรประจำวันที่มีการปรับเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐหรือว่าสังคมไทยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะแต่ว่าตอนนี้เราไปชมสกู๊ปดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจากกระทรวงสาธารณสุขกันก่อนค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กับกระทรวงสาธารณสุข ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่นับวันจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในทุกกลุ่มอายุโดยเฉพาะ ห้า โรคสำคัญได้แก่โรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองและโรคมะเร็งทำให้สูญเสียชีวิตสูญเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลและทำให้ประเทศต้องสูญเสียงบประมาณด้านสุขภาพสูงถึงร้อยละสิบห้าของงบประมาณประเทศเพื่อลดอัตราป่วยตายและผลกระทบจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบงานด้านสุขภาพของคนไทยได้เร่งรัดมาตรการสร้างสุขภาพให้คนไทยแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายพร้อมชวนคนไทยลดโรคเพิ่มสุขเพื่อสุขภาพแข็งแรงทุกกลุ่มวัยด้วยการหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้ถูกต้องสุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่กระทรวงสาธารณสุข
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
กลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์ค่ะ และวันนี้ทางรายการนะคะได้รับเกียรติจากพระรูปหนึ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานยังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งพระสงฆ์ที่อยู่ที่นั่นมาโดยตลอดนะคะ กราบนมัสการพระเมธีธรรมจารย์ รองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
พร
ค่ะ ดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยพระสงฆ์ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายการทำร้ายนะคะ แล้วตอนนี้ปัจจุบันสถานการณ์พระสงฆ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อาตมาคิดว่าเวลานี้พระสงฆ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เป็นถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็ยังเป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่นะฮะ
ค่ะ
คือเป้าหมาย ต้นๆที่ที่พึงระมัดระวังและทางการเองก็ให้ความคุ้มครองอยู่
ค่ะ
ความเป็นอยู่ของพระสงฆ์เวลานี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คืออยู่ด้วยความลำบาก อยู่ด้วยความลำบากทีเดียวเพราะว่าหนึ่งการไปปฏิบัติกิจต่างๆเช่นไปในงานนิมนต์
ค่ะ
ไปเทศไปอบรมสั่งสอนนี่ก็ต้องมีทหารเป็นหน่วยคุ้มกันไป
ค่ะ
ซึ่งก็ผิดผิดไปจากเดิมที่เคยมีอยู่แล้วก็ผิดไปจากเดิมที่สังคมไทยเราเคยมีนะฮะ
ค่ะ
ส่วนการเป็นอยู่ของพระสงฆ์เวลานี้ หนึ่งก็บิณฑบาต
ค่ะ
ซึ่งไปเป็นเป็นไปตามพุทธกิจที่พระองค์ได้ได้ทรงอนุญาตไว้แต่การบิณฑบาตนั้นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย แต่เดิมเราก็นึกว่าสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบาตรแต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือทหารที่เป็นหน่วยคุ้มกันพระสงฆ์ในการออกบิณฑบาตสองก็ชาวบ้านได้มาถวายภัตตาหารทั้งเช้าทั้งเพล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามเวลานี้ก็คือประชาชนจากภาคต่างๆรวมทั้งจากกรุงเทพมหานครด้วยแล้วก็คณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์
ค่ะ
ก็ได้ส่งอาหารข้าวสารอาหารแห้งไปในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ตลอดเวลาในวันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการบิณฑบาตก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจของทางพระสงฆ์นอกจากการที่ทหารให้ความคุ้มกันพระสงฆ์แล้วตรงนี้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไหมคะ
อาตมาคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันรวมๆกันหลายอย่าง เอ่อเท่าที่เราดูเวลานี้นะก็คิดว่าสถานการณ์หนึ่งที่จะทำให้บ้านเมืองดีขึ้นก็คือการเจรจา
ค่ะ
ทีนี้พระสงฆ์เองท่านก็ ในที่จริงในพระสงฆ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ท่านเป็นส่วนสำคัญทีเดียวในเรื่องสันติภาพนะแต่มาคิดว่าถ้า ถ้าทางรัฐบาลเองเนี่ย ทำเรื่องเวทีของศาสนาให้เข้มแข็งนะฮะทำเรื่องเวทีศาสนาให้เข้มแข็งก็คือหนึ่ง
ค่ะ
อย่าละเลยภาคส่วนทางด้านศาสนาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากในเรื่องนี้ศาสนาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
พุทธศาสนา กับมุสลิมนะเป็นศาสนาสำคัญที่อยู่ในในพื้นที่
ค่ะ
สองศาสนานี่ควรจะได้รับการเอาใจใส่ โดยเฉพาะในเรื่องสันติภาพจากจากภาครัฐนะฮะว่าทำอย่างไรพระสงฆ์และผู้นำศาสนามุสลิมเนี่ยจึงจะมีส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้นี่อาตมาว่าเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่สองที่คนเห็นว่าเวลานี้รัฐบาลเดินมาถูกทางก็คือการเจรจากับกลุ่มต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ มันจะมองเห็นว่าการเจรจาเนี่ยอย่างเวลา ระดับโลกมีการมีการพูดคุยมีการเจรจากันมีการประชุมที่ไหน เนี่ยเขาก็จะมีเวทีหนึ่งที่สำคัญควบคู่กันไป เวลานี้อาตมาคิดว่าทางรัฐเนี่ยเจรจากับกลุ่มต่างๆในมาเลเซียเนี่ยควรจะมีการเจรจาเรื่องศาสนาควบคู่กันไปเป็นเวทีที่ควบคู่กันไป
ค่ะ ค่ะ
เวทีที่พูดถึงเนี่ยอาตมาคิดว่าน่าจะเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็เป็นเวที
ส่วนไหนบ้างคะ
สำหรับผู้นำศาสนาในท้องถิ่น
ค่ะ
เช่นเจ้าคณะจังหวัดกับผู้นำศาสนาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เวทีที่สองก็ควรจะเป็นเวทีที่ระดับสูงขึ้นมาเป็นระดับนโยบาย
ค่ะ
ทั้งสองศาสนาอันนี้ก็น่าจะเป็นเวทีสำคัญในการแก้ปัญหาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องที่สามที่อาตมาเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็คือ
ค่ะ
การขยายขอความร่วมมือ
ค่ะ
ไปทั้งในประเทศเพื่อนบ้านและนานาประเทศที่ประสบปัญหาเรื่องนี้ เราอาจจะคิดว่าเวลานี้ปัญหาในประเทศเนี่ยเราไม่อยากออกไปข้างนอกให้คนเห็นแต่เวลานี้ปัญหาตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ในส่วนของฆราวาสก็อย่างที่พูดถึงว่า กว่า ห้าพัน กว่าชีวิตที่เสียชีวิต
ค่ะ
และก็เป็นหมื่นที่บาดเจ็บงบประมาณเพื่อการนี้กว่า สองแสน ล้านแล้ว ส่วนพระสงฆ์นั้น เสียชีวิตไปแล้วเจ็ดรูปบาดเจ็บกว่ายี่สิบรูป
ค่ะ
ในเหตุการณ์นี้เราก็ยังไม่เห็นว่ามันจะยุติได้ตรงไหนการขยายความร่วมมือไปกับนานาชาติและประเทศที่ประสบปัญหาอย่างนี้ เช่นในฝรั่งเศสก็เคยมีปัญหาเรื่องนี้ ในแคว้นบาสที่สเปนก็เคยประสบปัญหาอย่างนี้ในซินเกียงที่จีนก็ประสบปัญหาอย่างนี้เราน่าจะขยายความร่วมมือไปในประเทศต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเหมือนอย่างที่จีนเนี่ยก็เคยนำปัญหาเนี่ยไปไปหารือกับกลุ่ม
ค่ะ
อี ยู
ค่ะ
ก็ก็เป็นปัญหาที่เท่าที่พระพูดได้นะฮะว่าว่าอยากให้เห็นสันติภาพอยากให้เกิดความ สงบสุขในสามจังหวัดภาคใต้แต่ว่ารัฐบาลที่ทำอยู่ก็ขออนุโมทนาคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเดินทางมาถูกทางแต่อยากให้เห็นภาคส่วนของทางด้านศาสนาเข้าไปมีส่วนด้วยเพราะอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้ว่าพระก็มีส่วนที่กระทบมากทีเดียวในเรื่องนี้
ค่ะ ในส่วนของเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนอกจากก่อนที่จะไปถึงองค์กรของรัฐทางผู้นำศาสนาแต่ละท้องถิ่นได้เคยมีการพูดคุยระหว่างศาสนาด้วยกันไหมคะพระคุณเจ้า
ในในเรื่องศาสนาเนี่ยในท้องถิ่นเนี่ยมีการพูดคุยกันมาโดยตลอดแต่ก็ยังไม่ได้ถูกยกขึ้นมาเป็นระดับประเทศ
ค่ะ
ใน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 อย่างเป็นทางการจริงๆแล้วระหว่างผู้นำทางศาสนาทั้งสองส่วนคือทั้งส่วนพระและส่วนผู้นำศาสนาของพี่น้องมุสลิมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนหนังสือมาด้วยกัน เป็นเด็กมาด้วยกัน
ค่ะ
รู้จักกันเพียงแต่ว่านับถือศาสนาที่แตกต่างกันแต่ว่ามีส่วนที่เหมือนกันคือเป็นคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
ทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นทาง สภาความมั่นคงก็ตามเป็นเรื่องทหารเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยแต่มาคิดว่าการที่จะให้ส่วนสำคัญ ให้สัดส่วนสำคัญในเรื่องศาสนาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ ต่อการแก้ปัญหาในยุคใหม่แล้วก็นำไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริง
ค่ะ ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการพูดคุยกันไปแล้วแต่ถ้าเกิดคนในระดับท้องถิ่นล่ะคะเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงบ้างคะ
แต่มาว่าส่วนใหญ่คนในท้องถิ่นเห็นด้วยนะส่วนใหญ่คนในท้องถิ่นเห็นด้วยเพราะว่าหนึ่ง พี่น้องชาวพุทธเองเนี่ยก็แน่นอนแหละว่ามีมีพระเป็นที่พึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยพระแล้วก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อให้เกิดสันติสุขในในพื้นที่ภาคใต้ด้วยแล้วก็ให้พระอยู่ได้อย่างอย่างอย่างปลอดภัย พี่น้องมุสลิมเองเนี่ยก็มีจุดเด่นเรื่องความสามัคคี
ค่ะ
แล้วก็เชื่อผู้นำ โดยเฉพาะผู้นำทางด้านศาสนาเนี่ยก็จะพูดคุยกับพี่น้องมุสลิมได้อย่าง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  อย่างอย่างเชื่อฟังแล้วก็อย่างมีความสามัคคีพันธมาคิดว่าเอาจุดเด่นที่เป็นศรัทธาของสองศาสนานี่นะฮะ
ค่ะ
ต่างคนต่างศรัทธา คนหนึ่งศรัทธาในพระเจ้าอีกกลุ่มหนึ่งศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยแต่ศรัทธาทั้งสองอย่างเนี่ยจะมีผู้นำทางศาสนาเป็นตัวกลาง
ค่ะ
เพราะตัวกลางที่สำคัญเนี่ยทำอย่างไรจึงจะมีบทบาทในการแก้ปัญหาได้
ค่ะนอกจากในส่วนที่ นโยบายไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นหรือว่าระดับนโยบายที่อยากให้ทางรัฐบาลได้เข้ามีการพูดคุยไปแล้วนะคะคราวนี้พูดถึงเรื่องของพระสงฆ์ส่วนใหญ่กันบ้างดีกว่าที่ได้มีการจำวัดอยู่ในทางพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้พระสงฆ์นะฮะอย่างในปัตตานีเนี่ยมีวัดทั้งหมดอยู่แปดสิบสี่วัดในปัตตานีนะมีวัดแปดสิบนะจังหวัดเดียวมีพระห้าร้อยแปดสิบเก้ารูป
ค่ะแค่ปัตตานีจังหวัดเดียวนะคะ ค่ะ ค่ะ
ในยะลามีสี่สิบเจ็ดวัดมีพระสองร้อยเจ็ดสิบสี่รูป
ค่ะ ค่ะ
ที่นราธิวาสมีเจ็ดสิบสามวัดมีพระอยู่สามร้อยห้าสิบหกรูป
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย จะมาพูดตรงไปตรงมาเลยว่าพระเนี่ยไม่มีไม่มีทางที่จะย้ายออกจากพื้นที่เลย
ค่ะ
แล้วก็ในทางการส่วนหนึ่งก็พยายามให้ชาวพุทธเนี่ยอพยพออกนอกพื้นที่ และส่วนหนึ่งที่ทำมาหากินไม่ได้ที่เป็นชาวพุทธก็ออกนอกพื้นที่ อันนี้ข้อมูลที่รู้กันอยู่
แต่ฟังดูแล้วก็ขัดกันนะคะ ทั้งๆที่ประชาชนเนี่ยพยายามอยากจะออกจากพื้นที่ที่เป็นอยู่ แต่ว่าในส่วนของพระสงฆ์ไม่มีพระรูปไหนที่อยากจะขอย้ายออกใช่ไหมคะ
ชาวบ้านก็ส่วนหนึ่งก็อยู่นะฮะ ส่วนหนึ่งก็อยู่ แต่ส่วนหนึ่งก็ออกไปตามตามที่ที่เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
ด้านด้านชีวิตครอบครัวก็ไม่เป็นไร แต่พระในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยพูดได้เลยว่าท่านไม่ย้าย จะให้ท่านย้ายออกจากพื้นที่ย้ายออกจากวัดท่านไม่ออก
ค่ะ
แล้วหลายวัดที่ที่เป็นอยู่เนี่ยมีไม่เกินสามรูปสองรูปรูปเดียวก็มี
ค่ะ
ก็ก็ท่านยืนยันที่จะอยู่ในพื้นที่เพื่อสร้างสร้างความสงบในที่นั่น และก็ไม่ต้องการที่จะละทิ้งวัด ไม่ละไม่ต้องการที่จะละทิ้งชุมชน ไม่ต้องการที่จะละทิ้งชาวพุทธที่อยู่เกื้อกูลกันมา
ค่ะ
เป็นกัลยาณมิตรกัน
ค่ะ
เป็นญาติธรรมกันมา ท่านก็ต้องการที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
กับส่วนที่สองเนี่ยอาตมาคิดว่าท่าน ด้วยน้ำพระทัยของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ท่านพลเอกณพลบุญทัพในฐานะรองสมุหราชองครักษ์
ค่ะ
ท่านก็ทำโครงการพระสงฆ์นำภัยคุ้มภัยใต้ โครงการนี้ก็ นำพระจากส่วนต่างๆไปอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
นอกจากไม่ออกมาแล้วก็ยังมีพระลงไปเพิ่มเติมด้วย
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาสนทนาถึงเรื่องนี้กันต่อค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.